ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับท่านผู้ชมครับผมมีร้านดีมาบอกต่อนะครับร้าน yadagamecenter นะครับเติม point ฟีฟ่าเติม Star Pass ถูกมากๆเลยนะครับถูกกว่าเติมเองซะอีกนะครับ สามารถติดต่อได้ที่แฟนเพจ yadagamecenter นะครับหรือจะ add ไลน์ไปที่ @yadagamecenter นะครับมีตัว at ด้วยนะครับ
ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในช่อง MAT CJ กันเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ผมก็จะพามารีวิวแผน 352 นะครับ เป็นรูปแบบการเล่นหลัง 3 นะครับสำหรับแผนนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยเซนเตอร์ 3 ตัวนะครับปีกขวาปีกซ้ายส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ 2 ตัวนะครับยืนห้อยมาช่วยกองหลังนะครับแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรุก 1 ตัวนะครับยืนต่ำรองลงมาจากกองหน้าคู่ของเรานะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูข้อดีข้อเสียของแผนนี้กันก่อนเลยนะครับ สำหรับข้อดีของแผนนี้นะครับเป็นรูปแบบการเล่นที่สมดุลมากๆนะครับในเรื่องของเกมรับคุณจะมีตัวช่วยในการเล่นเกมรับประมาณ 5-7 คนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นรูปแบบที่ดีมากสำหรับคนที่ต้องการเก็บผลการแข่งขันนะครับเหมาะมากๆกับคนที่ชอบครองบอลเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องข้อเสียของแผนนี้ครับจำเป็นอย่างมากที่ต้องหาปีกซ้ายและก็ปีกขวานะครับที่เล่นได้ทั้งเกมรับเกมรุกนะครับ แล้วก็การโดนโจมตีริมเส้นค่อนข้างป้องกันได้ยากมากๆนะครับ ส่วนรูปแบบการเล่นของแผนนี้นะครับแผนนี้นะครับเป็นรูปแบบการเล่นที่ เน้นการครองบอลนะครับการครองบอลจ่ายบอลสั้นเร็วทำได้ดีมากๆครับในแผนนี้แล้วก็เวลาเล่นเกมรุกนะครับเราควรออกบอลให้แม่นและก็ไวนะครับ แล้วก็เหมาะมากๆครับสำหรับคนที่ชอบชนะด้วยการครองบอลเหนือกว่าครับขึงแนวรับของเขานะครับ แล้วก็ให้มิดฟิลด์ตรงกลางสร้างโอกาสนะครับ แนะนำเลยครับสำหรับใครที่กำลังมองหาแผนที่ต่อบอลสั้นสนุกสนุกค่อยๆเข้าทำครับ 3-5-2 อาจจะตอบโจทย์ท่านผู้ชมก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดู Head to Head เต็มแมตช์ของผมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ฝั่งข้ามมาในทีมบาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนทีมที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะเป็นโมเรนเซ่นะครับอยู่ในลีกของโปรตุเกสนะครับ นี่ลงสนามแล้วครับ ทีมของผมก็จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็จะมาในระบบ 41212Y นะครับเป็นรูปแบบการเล่นแนวกว้างนะครับ เกมกำลังจะเริ่มณบัดนี้นะครับ มาเน่เขี่ยบอลนะครับ เซบิโอ ไรออกที่กองเต้ เอ็นโกโลกองเต้พาบอลขึ้นไป คาร์ลอสเวลาโดนแซครับเป็นลูกทุ่มนะครับ เวลาทุ่มไปให้กองเต้ โดนบัมบ้าฉกไม่ได้นะครับออกเร็วมาที่ยูเซเบีย โจนาธานบัมบ้า เฟอร์คี จังตีเซงโยรามอสนะครับ บาเตียนแชงไวสไตเกอร์ออกข้างไปที่เนมา จ่ายดัดเข้าในมาที่มาเน่รอยเบินเร็วมาให้ยูเซเบีย คาร์ลอสเวลาพาบอลขึ้นไปนะครับจังหวะนี้ครอสลูกนี้ โดนสกัดมาได้แต่ยังเข้าทางอูเซบิโอโอ้โห ผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้นะครับ เกือบจะเสียบเสาแล้วครับ ลูกเตะมุมนะครับร้อยเปิดเข้ามาจังหวะนี้โดนเคลียร์ไปได้โจต้าเบิ้ลเร็วมาที่ฟาบินโย ยูเซบิโอพาบอลขึ้นไปคืนกับหลังไว้ให้โจต้า หมุนหนึ่งจังหวะครับจ่ายมาที่ราฟินยา ยูเซบิโอจังหวะนี้เซงโกรามอสมาได้ทันเวลานะครับ เนมา มาโกรอยส์ มาเน่ร้อย เบิร์นเร็วมาให้ยูเซบิโอ ออกข้างมาที่คาร์ลอสเวลา คาร์ลอสเวลากระชากหนึ่งจังหวะแล้วก็เปิดครับโห มาโกรอยยิงนะครับฟาบินโยเสียบจากด้านหลังนะครับ กรรมการก็เป่าให้เป็นจุดโทษเลยนะครับ เนมาครับจะดวล1-1กับโคเบลนะครับ เนมาใส่ก้อยครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับขึ้นนำ1-0นะครับในช่วงท้ายของครึ่งเวลาแรกนะครับ ก็ ฟาบินโญ่นะครับเข้าบอลพรวดนะครับไปเสียบมาโกรอยนะครับ ส่งผลให้ ถ้าจุดโทษนะครับเนมาก็เป็นคนสังหารเข้าไปนะครับ เขี่ยบอลกันใหม่นะครับ เดียโกโจต้าออกมาที่ฟาบินโญ่ โจนาธานบาบ้าเล่นเช้งจังหวะขึ้นกับหลัง เปิดมายังติดเซงเกลรามอสนะครับ จอร์โจเกลินีคูลิบาลี เนมา มาเน่โยนจังหวะนี้ ลึกไปแล้วครับแต่อูเซเบียวยังได้อยู่ครับเลนเช็คหนึ่งจังหวะแล้วก็ปั่นโอ้โหเรียบร้อยครับสวยงามมากครับ เป็นการปั่นด้วยการยิง finesse shot นะครับโอ้โหเซเบียวนะครับ นี่แหละครับฉกฉวยโอกาสได้ดีมากๆครับ มุมนี้แทบไม่มีเลยครับโอ้โหแต่ยัง finesse shot ยิงมาได้นะครับ ขึ้นนำ2-0นะครับ ก็ พยายามเล่นเกมรับนะครับนำแล้วนะครับก็พยายาม ครอบงำด้วยการครองบอลนะครับรอจังหวะสวนกลับนะครับ เซงเกลรามอสเกลินีคูลิบาลีเนมา มาเนเบิร์นเร็วมาจังหวะนี้กรรมการก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกไปเลยนะครับ ครึ่งหลังนะครับผมก็จะส่ง ปีกที่เล่นได้ทั้งรับทั้งรุกนะครับอย่างจูเอากันเซโลและก็ฮัฟกาบาคิมี่ลงมานะครับ แล้วก็ดันเนมาขึ้นไปเล่นหน้าเป้านะครับคู่กับอูเซบิโอ เดียโกโจตาโดนแซะจังหวะนี้ราฟินยายังได้อยู่ครับฟาบินโยโดนรามอสแย่งไปได้มาโกรอยส์ รอยจ่ายไปให้ยูเซเบีย คืนกลับมารอยเบิ้ลเร็วไปให้เนมาเลนเฉียงหนึ่งจังหวะเนมากระชาก จ่ายออกข้างมาที่ซาดิโอมาเน่ มาเน่คืนกลับไปที่มาโกรอย จะยิงนะครับโอ้เฟอร์เกียเข้ามาบังนะครับก็เสียฟาวให้ฝั่งข้ามไปนะครับ นี่นะครับตัวสำรองมาแล้วครับชาวกันเซโลแล้วก็อัฟคาฮาคิมี ลูกฟรีคิกครับ เปเป้จ่ายมาจังหวะนี้ ยังคืนกลับมาที่เปเป้ ราฟินยา เบิร์นเร็วมาที่เดียโกโจตา ยูเซเบีย ฝั่งข้ามก็พยายามเซตเกมบุกนะครับ ยังหามุมเจาะไม่ได้นะครับ รามอสดักได้อีกแล้วครับ ดักบอลได้ดีมากๆครับสำหรับเซงกิโอรามอสกับในแมตช์นี้ ชาวกันเซโล เนมาเบิ้ลกลับมาที่ชาวกันเซโล 1-2 เนมาเลนชิงหนึ่งจังหวะเนมาเลนชิงอีกหนึ่งจังหวะแล้วก็ปั่นโค้งโค้งเซเบียวซ้ำนะโอ้โห สวยงามมากครับ3-0นะครับ เนมาเลนเชียงแล้วก็ยิงไปติดบล็อกนะครับ เป็นเซเบียนะครับที่ยืนถูกที่ถูกเวลาพอดีนะครับทำให้ทีมขึ้นนำแล้วก็หนีห่างไปเป็น3-0นะครับ ในช่วงกลางของครึ่งหลังนะครับ เจนซันบัมบ้าออกข้างไปที่อัลฟองโซเดวี ก็เช็ค stamina กันด้วยนะครับ เปิดมานี่เขายิงไกลเกือบไปนะครับ ก็มาโกไรครับ ออกแล้วก็ส่งมิเลนโควิชซาวินลงมานะครับ รามอสฮาคิมี โอ้โหกดผิดก็จังหวะนี้แต่ฮาคิมียังได้อยู่ จากที่ยูเซเบีย เนมาเลนเฉียงจังหวะนี้โดนแซะไปได้ คลอสอาเบโตราฟินยา มิเลนโควิชซาวิชแทงมาให้เนมา ยังไงครับโอ้โหเกือบไปนะครับครอดี้ เฟอร์คี คาร์ลอสจ่ายมาที่ยูเซเบีย บาเตียนเชงไวสไตเกอร์แย่งไปได้ครับ เนมา stamina ก็หมดแล้วครับ เรดโบว์หนึ่งจังหวะ เนมาเปิดลูกนี้ ซาวิชจะโมงแล้วโอ้โหโดนเคลียร์ออกมาได้นะครับ ก็กรรมการก็เป่าหมดเวลาการแข่งขันไปเลยนะครับก็ทดเวลา1 นาทีนะครับ ก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์3-0นะครับ จากประตูของเนมาร์และก็อูเซบิโอคนเดียว 2 ลูกนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแผน 352 นะครับเป็นรูปแบบการเล่นครองบอลนะครับท่านผู้ชมชอบไหมครับหรือว่าอยากให้รีวิวแผนอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปเลยนะครับ ก่อนที่จะลากันไปนะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมคนใดที่ต้องการจะเติมเกมราคาถูกเติม Star Pass ราคาถูกครับแนะนำเลยครับร้าน yadagamecenter นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆครับท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมนะครับ